สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้มาพบกับเฟกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะมีสกูชี่ใหม่มานำเสนอ ซึ่งรู้สึกชอบกับชิ้นนี้มากๆนะคะ ตาแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้นะคะ คุ้นๆไหม ถูกต้องแล้วนะคะ เป็นขนมปังแตงโมซึ่งจากการที่ไปสำรวจ search อะไรอย่างนี้ใน Google มานะคะขนมปังแตงโมนี้มีเป็นของจริงด้วยนะและมีจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นนะ เป็นอะไรที่วินเทจสุดๆ แล้วก็น่ากินสุดๆนะคะ อยากจะลองบินไปกินของจริงที่ญี่ปุ่นมากๆเลย แต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถบินไปกินที่ญี่ปุ่นได้นะ เราดูเป็นสกูชี่ก่อนละกันนะคะหน้าตาแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขียนว่า watermelon bread นะคะ ตรงนี้จะมีเป็นพวก ID Line อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นข้างหลังเนาะ ถ้าแกะพลาสติกออกมาจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษห่อเฉยๆนะนี่ แล้วก็สามารถบีบบนกระดาษได้เลย นี่จะเป็นใบนะคะ นี่นะ ไปอ่านให้ฟังด้วยละกันเนาะ
ร้าน Star Wishes Squishy จำหน่าย Squishy ของแท้นำเข้าหลากหลายแบบราคาย่อมเยาและมีของแรให้เลือกชมกันด้วยค่ะ
ก็เป็นแบรนด์ของร้านนี้นะคะ Channel ที่ขึ้นตรงมุมตรงนี้นะคะ กด Subscribe ได้นะคะแกะมาแล้วนะคะ ก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะสองสีเนี่ยเนื้อจะไม่เหมือนกันนะคะ จะนุ่มแบบนุ่มคนละแบบ นี่จะเป็นสีเหลืองนะคะนี่ข้างหลังคือจะเป็น texture แบบแตงโมดีเวอร์ มีความหนาของขนมปังนะคะ แบบมีความไฮไลท์สี อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ นี่ ความเป็น texture คือเหมือนกับเพิ่งหั่นจากก้อนขนมปังสดๆเลยนะ แบบดีมาก กลิ่นนะคะ จะเป็นกลิ่นแบบขนมปังนะคะเดี๋ยวเราลองดูสีเหลืองกันก่อนนะคะต่างหากโอ้โหสโลค่ะ อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงจะแน่นกว่านะคะ เฟยชอบเนื้อของสีแดงมากกว่านะสีเหลืองก็นุ่มนะคะ มันแล้วแต่คนชอบนะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าอันนี้เนี่ยเป็นงาน homemade นะคะ ก็ไม่ใช่งานแบบสกูชี่จากโรงงานนะคะ ก็ถ้าใครซื้อไปแล้วแบบเฮ้ยแปลกใจว่าเอ้ยทำไมแบบเนื้อมันแปลกๆอะไรอย่างงี้จากสกูชี่อื่น อย่าเพิ่งไปต่อว่ากันนะคะ มันคือสกูชี่ homemade นะคะ เนื้อก็ถือว่าดีสุดๆแล้วนะ พอเวลาเอาสองก้อนประคบกันอย่างนี้นะคะ เหมือนมันเป็นแบบขนมปังแถวแบบแซนด์วิช อ่ำฟินอะ นี่ค่ะ ถือว่าเป็นสกูชี่ import จากของจริงนะคะจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ แบรนด์คนไทยนะคะเราควรจะสนับสนุนนะคะไม่สนับสนุนของก๊อปนะคะ ก็ยังไงใครสนใจไปสามารถสั่งซื้อได้นะคะสำหรับแบบ ขนมปังอย่างนี้ เนื้อดีๆอย่างนี้บีบฟินๆอย่างนี้นะคะก็ยังไงใครสนใจไปสั่งซื้อได้นะคะเนื้อนุ่มมากๆจริงๆค่ะยกนิ้วให้คะแนนเต็ม10ให้10เลยนะคะก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ